ไหมคะ
ได้ดีขนาดไหนฮะ
มั่นใจเพราะว่าเขาไปแอบซุ่มซ้อมฟุตบอลมาคุณ
ใช่
อ่า
แบรี่ ปีนี้เขายิงในเวลาเข้าด้วยจุดโทษเขา
อ่านเขาให้เสียสมาธิหน่อย
ให้พูดความรู้สึกสามคำก่อนยิงครับ
ตื่นเต้นมาก
โอเค
พร้อมไหมคะ พร้อมไหม
ฮะ เฮ้
ว้า
ยสีม่วงด้วย
ยพี่บอยตามพี่หมากปริญมาเลย
หมากฮะของหมากหมากต้องมาแล้วหมากต้องสู้นะฮะตอนนี้สีเหลืองตามอยู่ด้วย
ขอเสียงเชียร์พี่หมากหน่อยค่ะ
เอา กำลังใจไปกับตัน
พี่หมากถ้าพร้อมแล้วพี่หมากเข้าจุดแล้วกระชับนิดนึง
ถอดเสื้อเตะก็ได้นะพี่อยากเห็น
พี่พี่แอนบอกว่าให้หมากถอดเสื้อเตะเหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะอยากเห็น
ให้คุณพูดกับว่าที่ภรรยาของคุณหนึ่งประโยคครับ
เพราะณเดชน์เขาเตะเสร็จเราค่อยถอดไงอันนี้ถอดก่อนได้ไหม
รักที่สุดเลยนะ
อ่า
พี่หมากสู้ๆ ไม่เป็นไร
อย่าซึมฮะพี่แอนอย่าซึม
คู่ต่อไปเลย
พี่แอน
คู่ต่อไปแล้ว
ไอ้
โมโห
แต่ได้ถอดเสื้อโอเค
โมโหถอดกางเกงด้วยหมาก
โอเค
กางเกงด้วยหมากกางเกงด้วย
กางเกง กางเกงด้วยมาถอดกางเกงด้วย
เอออยากให้เหมือนกัน
เรื่องของเรื่องก็คือมันอยากถอดเสื้อนั่นแหละนะ
คุณ
เอา
ครับ
คุณต้องเลือก
อย่างนี้
เลือกคู่ต่อไปแล้วฮะฝั่งเกรซเลือกใครเอ่ย
พี่เกดเลือกใคร
ฮะเลือกแล้วฮะ
เอาแล้วฮะดูสิฮะว่าเก้านพเก้าของเราจะเป็นยังไง โอ้โห นำแล้วนำอีกนำแล้วนำอีก
ทำไมโหดอย่างนี้
ต่อไปสีเหลือง
ตอนนี้
อ่าอันนี้ต้องขอ
สีเหลืองสีเหลือง
ขอคน
โอ้ทีมสีเหลืองได้ไหมนะฮะ เอาแล้ว
ยังไงคะ
ต้องเอาเข้าครับพี่
ส่งเสียงหน่อย
โอ้โหชื่นใจอ่ะ
เอาแล้ว
สุดยอดพี่แอน
ชื่นใจมากอ่ะ
ตามมาแล้ว
พี่หลุยพี่หลุย
พี่แอนดีใจมากครับตอนนี้
พี่หลุย
ดีใจมาก
ต่อไป
คุณหลุยไปกันต่อแล้วฮะสีม่วงส่งใครต่อพี่หลุยนะฮะ
สีม่วง
พี่หลุยเก่งมาก เก่งมาก
คนไปเอาให้กำลังใจหลุยเรา
พี่หลุยพร้อมไหมคะ
เจ็บ ไม่เข้าบ้างเถอะวะ
นิ่งๆมานิ่งๆมานิ่งๆแล้วยังไงแล้วโอ้
เอาแล้ว
ย โอ้ย
ไปรับเพื่อนหน่อยไปรับเพื่อนหน่อย
เอาไม่สีม่วงมาบอกว่าไม่เป็นไรเราได้แต้มเยอะ
โอ้โห
อ่า
แล้ว
พี่แอนของเราฮะพี่แอน
อ่ะ
สีเหลืองเป็นใครคะ
อ่าทีมสีเหลืองนะฮะเป็นเจมมาฮะ
เจมาค่ะเจมา
เอา
ส่งเสียงเชียร์เจมมาหน่อยแล้ว สู้ๆ
นิดเดียวนิดเดียว อ้อ พี่อ้อ
พี่แอนมีอะไรพูดกับพี่โอไหมฮะ
พี่อ้อ
เออโอ้
ออมมือหน่อยออมมือหน่อยเอ้ อ้าว
พี่แอนพี่แอนมีอะไรมีอะไรพูดกับมาริโอไหมฮะ
ขอบคุณมากโอ้
อย่าเพิ่งรีบไปไกลฮะตอนนี้
สรุปเขาช่วยเหลือเรานะ
ต่อไปสีเหลือง
ถูกต้องครับผม
เออจริงๆอ่ะเขา
ค่ะ
สีเหลืองโ
อุ้ยเจมส์
ต่อไป
ต
จี
เจมส์จิรายุ
ไม่มีใครเรียกเลยออกมาทำไมยังไม่มีใครเรียกเลย
เล่นละครกับพี่แอนอยู่ป่ะฮะตอนนี้เขายังไม่เรียกเหรอ
ใช่ เสนอตัวออกมาเอง
เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
ให้กำลังใจลูกชายหน่อย
อ๋อครับครับได้ครับ
พร้อมไหมคะ
เราตามอยู่สองลูกเท่านั้นนะฮะเจมส์จีต้องเอาให้ได้นะลูกเนี้ย
เจมส์จีเจมส์จีมองหน้าพี่แอนก่อนยิง
เขาก็มองหน้าพี่แอนเขาก็มองหน้าพี่แอน
และตอนนี้สีเหลืองตามอยู่กี่ลูกคะ สีเหลืองตามอยู่กี่ลูกพี่นุ้ย
บอกเลย
สีม่วงค่ะ
ขอเสียงให้กระทิงหน่อยเร็ว
กระทิงขุนนรงค์มาไม่ได้กดดันมากมายครับเพราะยังไงก็ยังนำอยู่
ตอนนี้สีม่วงของเรายังนำอยู่นะคะ
กระทิงกระทิง
ลุ้นเลยลุ้นเลยฮะตอนนี้เอาแล้วโอ้ย นำไปไกลแล้วนำไปไกลแล้วต้องไปต่อแล้วฮะต้องไปต่อแล้ว
สีเหลืองสีเหลือง
ทีมสีเหลืองออกมาเลยใครฮะทีมสีเหลืองคือใครฮะพี่แอน
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ไอ้มีนมีนหรือเร็วนะ
เร็ว
เร็วออก
เชิญค่ะ
เลย
ขออนุญาตสีม่วงกลับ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 เข้าฝั่งหน่อยค่ะสีม่วง
สีม่วงฮะ กลับไป celebrate กันที่โอ้
โอ๊ ย โอ๊ย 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 โอ๊ย
โอ้ใจไม่ดีใจไม่ดี
โอ๊
โอ้ย
ย โอ๊
อ่ะอ่ะเราเชียร์ริวก่อนเชียร์ริวกัน
ย โอ๊ยเร็วพร้อมเลย
เอาส่งเสียงให้เร็วเชียร์เวสหน่อย
ทำเพื่อพี่แอนหน่อยเร็วทำเพื่อพี่แอนหน่อย
สวยมากสวยมาก
ให้ใจมันได้ชื้นขึ้นมานิดนึงนะสำหรับทีมสีเหลืองสกอร์ตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้แล้ว สี
สีม่วง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ม่วง
ส่งอเล็กเลนเดลฮะ
ขอเสียงให้อเล็กหน่อย
คนนี้เรากลัวคนนี้เรากลัวเท้าเขาแล้วเรากลัวมาก
พูดอะไรกับอเล็กสักหนึ่งประโยคครับพี่แอน
สำหรับลูกโทษตอนนี้นะฮะสีม่วงนำอยู่สามนะฮะสีเหลืองตามอยู่สองฮะ
มาลุ้นลูกนี้กับพี่เร็กซ์เรนเดลนะคะ ขอเสียงให้พี่เร็กซ์หน่อย
สิงโตให้อยู่สิงโต
เอ้ย
เป็นสี่สอง
สี่สองครับตอนนี้สี่สอง คะแนนรวมตอนนี้คือ
ที่ของเรา
คนที่หกของเราอเล็กธีรเดช
อเล็กธีรเดชมากอบกู้ทีมสีเหลืองหน่อย
มากู้หน้าหน่อยเร็วอเล็กอย่าให้ห่างมากน่าอายเขา
อเล็กขอ
พี่เล็กโซโซ่
อเล็กขอเท่ๆถึงไม่เข้าแต่ขอเท่ๆกู้หน้าให้พี่หน่อย
ตอนนี้นะคะ สีม่วงนำอยู่
เก้าต่อหกฮะเท่านั้นเองเฮ้ย
เก้าต่อ
ใจเย็นใจเย็นอย่า
ใจเย็นนะอย่าแซวเพื่อนฮะอย่าแซวเพื่อน
พร้อมค่ะ
โบมองอยู่ แฟนผมน่ารักจังเลยครับ
เฮ้ยโอ้โหอเล็กอเล็กเซ็งเลย
อเล็กเองเล็กบอกว่า
ไหนบอกตกลงกันแล้วไง
แฟนผมน่ารัก
จะรับทำไม
เออ
จังเลยครับเจอแบบ
เออ
โอ้โกเขาแน่นอนจริง
นี้ก็ตายดีวะ
ต่อไปคือคู่ที่
สีม่วงส่งใครคะ
สีม่วงพี่โป๊ปครับผม
พี่ป๊อป ป๊อปหน่อยจ้า พี่พี่แอนดูนิ่งๆไปเนาะ บอย
พี่แอนไม่ได้นิ่งพี่แอนช็อต
พี่แอนว่าไงนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้ว มาค่ะ
โป๊ปเขาเตะมาเยอะแล้วนะ
พี่แอนบอกพี่โป๊ปเขาเตะมาเยอะแล้วเขาน่าจะหมดแรงแล้วนะ โอ้โห เป็นหน้าเป็นตาสิบแล้วไหมสกอร์รวมเท่าไหร่ครับตอนนี้ สิบ
สีเหลืองพี่บอยสีเหลืองของเราคือ
บอย
ของเราเนี่ยฮะนายณภัทร
ส่งใครฮะ
นายณ
สิครับผม
นาย
ภัทรค่
นายณภัทรครับ
ณภัทรนายณ
ะ
ผม
ภัทร
หวังของหมู่บ้าน
คนนี้คือความหวัง
ความหวังของหมู่บ้าน
ตอนนี้เราตามเขาอยู่เท่าไหร่คะ
ไม่นับแล้วค่ะ เจ็บ
เอา
เอาหน่อยฮะสู้ๆนะฮะ
ใบเฟิร์นเชียร์อยู่นะ
ทำให้สกอร์มันดูสวยๆหน่อย โอ้ยโดนกล้องด้วยโดนกล้องด้วยนาย
เป้าหมายของพี่นายคือกล้องตัวนั้น
ตรงตรงจุดมากเลยเข้า
พี่นายไม่ชอบใจที่เขาอยู่ตรงนั้น
เข้ากล้องจังๆเลย
เออตอนนี้ครบแล้ว
ทีมตอนนี้ทีมงานเช็คกล้องแล้วฮะ
ทีมงานทีมงานบอกงี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ลูกเมื่อกี้เข้านะฮะเข้ากล้อง
คืออะไรนะคะกรรมการ
ช่วงนี้รักสุขภาพ
อ๋อคือกล้องเข้า
เออไปเข้า
เขา
อ๋อ
กล้อง
กอง
ประตูออกมาก่อนฟาวฟาวฟาวประตูออกมาก่อนประตูออกมาก่อน
คนละข้าวกัน ตอนนี้เป็นไงบ้างคะเนี่ย
ตอนนี้
สกอร์ของเราตอนนี้
สกอร์ของเรา สกอร์ของเราเป็นยังไงคะ สีม่วง
สักลูกหนึ่งได้ไหมครับ
เชิญครับผม
อย่าให้อย่าให้เสียหน้านะเกด
อ๋อครับผมได้ครับ
เชิญครับ
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเกตลงเองแล้ว
เอาแล้วค่ะ กับขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่เกรซหน่อยจ้ะ
อุ้ยโอ้โห หลุดมือโก
ถือโพยเตะได้ไหมฮะ
<laughs> ถ้าทำได้ทำเลยฮะคุณบอย
มาค่ะพี่บอย
เข้าซะด้วย
เอาล่ะเมื่อกี้เนี่ยกัปตันทีมสีม่วงเขา
โอ้โห
ต้องยิงอีกรอบค่ะ
ฟาวนะ
โอ้ย ป๊อปป๊อปน่าเกลียดมากป๊อปทำเป็นไม่รับน่าเกลียดมากเลยป๊อป
สุดยอดครับ
ป๊อปจะใจดีเกินไปแล้วนะ
สมแล้วที่เขาเป็นกัปตันทีมสีเหลือง และสมแล้วที่เขาเป็นกัปตันทีมสีไหนคะ
ยัง
ผมขอส่งน้องพลครับผม
พร
สีม่วงเป็นน้องพลค่ะ สีเหลืองพี่บอยค่ะ
ฮะ
คนนี้เราก็กลัวนะคนนี้เราก็กลัวนะ
เอาล่ะเอาล่ะ สีเหลืองเราตามเขาอยู่นิดเดียว
นิด พร
โอ้ย พี่แอนมีอะไรจะพูดไหมฮะ
ไม่มีอะไรจะพูดละละอายจนถึงขีดสุดแล้ว
พี่สมิธครับ
อ่าสมิธสมิธมากู้หน้าหน่อยสมิธ
เราชนะแหละ เอาส่งเสียงไอ้สมิธหน่อยเร็ว
ป๊อป ป๊อปเอาจริงไปหรือเปล่าป๊อป
คุณป๊อปคุณเอาจริงไปหรือเปล่า หมดอนาคตนะสำหรับละครค่ายคุณแอนทองประสมนะคุณหมดอนาคต
ตามไม่เยอะ
คุณหมดอนาคตครับ
และตอนนี้ขออนุญาตสรุปคะแนนนะคะ
สรุปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ฮัมฉลองไทยทีวีสีช่องสาม Beloved Festival ห้าสิบสาม ปีดีต่อใจ ได้แก่ทีมสี สีม่วงครับด้วยผลประตูรวม สิบสอง คะแนนครับ
ชนะไปด้วยสกอร์ สิบสอง
ต่อ แปด นะฮะ
สิบสองต่อแปดค่ะ